สวัสดีครับผมเข้มนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงข่าวสารดีๆที่เกี่ยวกับ Bitcoin Cardano Dogecoin แล้วก็เหรียญของคนไทยที่ชื่อว่า Alpha ด้วยนั่นเองนะครับผมก็คิดว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันนะครับ โอเคแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูราคาตลาดในณขณะนี้กันก่อนนะครับสำหรับ Bitcoin ตอนนี้ก็ขึ้นมาอีกนิดนึงนะอยู่ที่ 33,000 นะครับผม Ethereum 2,149 นะครับ BNB นะครับ316 นะครับผม Cardano 1.35 XRP 0.63 นะครับ Dogecoin นี่แรงขึ้นมาเลยนะครับ 0.22 นะครับเติบโตขึ้นมากว่า 11% นะสำหรับ Dogecoin นะครับผมก็เหรียญที่เติบโตมาแรงที่สุดในณขณะนี้นะครับผมก็คือเหรียญที่ชื่อว่า XC นะครับเติบโตมาวันเดียวนะปาไปกว่า 50% นะครับรองลงมาเป็นเหรียญ Terra หรือว่า Luna นั่นเองเนาะแล้วก็ Flow แล้วก็ Synthetix ตามลำดับนะครับผมรวมถึง Cosmos ก็เริ่มที่จะเติบโตมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ตอนนี้ผู้ชนะคือ XC นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็น เรื่องที่น่าแสดงความยินดีแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ถือเหรียญ XC เอาไว้นะครับผมโอเคที่นี่เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลแรกที่น่าสนใจที่น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันเลยครับ สำหรับข่าวแรกนะครับผมอยู่ที่ทาง CoinDesk นะครับได้รายงานนะว่าทางวุฒิสมาชิกนะครับคุณอลิซาเบธ วอร์เรนนั่นเองนะครับผมได้นะครับทำการให้ deadline นะหรือว่าอารมณ์เหมือนแบบให้กลต.เนี่ยทำการพิจารณาในเรื่องของการ regulate ตัวคริปโตเคอเรนซีให้เสร็จภายในวันที่ 28 นี้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะว่าปลายเดือนนี้ จะมีกฎหมายอะไรหรือว่ามีข่าวอะไรที่มันแบบ เป็นในทางที่ทางดีหรือไม่ดีนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าช่วงปลายเดือนนี้น่าจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในโลกคริปโตเหมือนกันนะครับก็ต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดเนาะซึ่งถ้าเราเข้าไปดูที่ตัวเนื้อข่าวนะครับผมก็คุณวอลเลนเนี่ยได้เขียนหนังสือนะครับผมส่งไปให้กับกลต.นะหรือว่าคุณแกรี่เกนเซอร์นั่นเองนะครับผมให้พิจารณาในเรื่องของ ตัวกฎหมายอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับผมรวมถึงเธอได้กล่าวเอาไว้นะครับผมว่าการที่กลต.เนี่ยมีความขาดในเรื่องของการกฎเกณฑ์ควบคุมอะไรต่างๆเนี่ยจะมีความเสี่ยงที่จะทำให้นักลงทุนรายย่อยต่างๆเนี่ย สามารถที่จะโดนโกงหรือว่าโดนปั่นตลาดอะไรได้นั่นเองนะครับผมเขาก็แสดงความเป็นห่วงออกมาสำหรับประชาชนเนาะก็เลยมองว่ากลต.เนี่ยควรที่จะ จัดหนักนะครับผมหรือว่าไม่ใช่จัดหนักสิกลต.ควรที่จะทำในเรื่องของกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยให้มันเต็มที่ให้มันมาปิดช่องว่างอะไรต่างๆให้มัน ไม่มีความเสี่ยงนั่นเองนะครับผมก็นะก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าประชาชนจะคิดเห็นว่ายังไงแล้วก็ทางผลตอบรับของกลต.จะเป็นยังไงจะมีแนวทางทิศทางไหนนะครับแต่ผมมองว่าน่าจะไปในแนวทางทิศทางที่ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากเนาะเพราะว่าถ้าเราสังเกตคุณแกรี่เกนเซอร์เนี่ยก็เป็น เป็นคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องของบล็อกเชนอยู่แล้วนะครับผมคงไม่ใช่แบบคนที่ไม่มีความรู้อะไรแบบนี้เนาะก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปนะครับซึ่งล่าสุดนะครับผมคุณไมค์โนเกตนะหรือว่าเป็นเจ้าของ Galaxy Digital นะครับผมได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง CNBC นะครับว่านักการเมืองของเรานะอันนี้พูดถึงที่ประเทศของเขานะครับผมว่าโอเคแหละเขาก็เก่งในเรื่องของเขาแหละแต่หมายถึงว่าเรื่องคริปโตเนี่ยเขาไม่เก่งอยู่แล้วนะครับผมไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้วนะฮะซึ่งนักการเมืองต่างๆเหล่านี้ควรที่จะศึกษาหรือว่าให้คนมาสอนอย่างเร่งด่วนเลยนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนั้นเนาะหรือว่าพูดในอีกแง่นึงประมาณว่าเฮ้ยคุณยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไรอ่ะอย่าเพิ่งมาแบบ จำกัดหรือว่าอย่าเพิ่งมาตัดสินอะไรได้ไหมนะครับผมให้ไปศึกษาให้ดีก่อนประมาณนั้นนะครับผมก็เราลองเข้าไปดูคลิปวิดีโอนี้กันได้นะแล้วเขาก็พูดถึงคุณแกรี่เกนเซอร์ด้วยนะครับผมที่เป็น chairman ของกลต.เนาะว่าตอนนี้กำลังทำในเรื่องของBitcoin ETF นะครับผมให้ผ่านสักทีนะไม่ผ่านสักทีนะผมซึ่งมีหลายบริษัทที่ยื่นมาประมาณสัก15บริษัทมั้งในการที่จะรอให้ทางกลต.ได้ตรวจสอบอยู่นะครับก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่า ETF จะผ่านไหมแต่ผมคิดว่าควรที่จะผ่านนะซึ่งถ้าผ่านเนี่ยจะทำให้เม็ดเงินต่างๆที่อยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยตลาดทุนต่างๆเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็แน่นอนครับอาจจะทำให้ตัวราคา Bitcoin ปรับตัวขึ้นไปสูงขึ้นนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ financial advisor นะผมไม่ต้องเชื่อผมนะครับเข้าไปศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมเองนะคลิปวิดีโอนี้เป็นแค่ความคาดการณ์และความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับ co-founder ของ Apple บ้างเนาะก็คือคุณสตีฟ วอร์เนียกนั่นเองนะครับผมได้พูดถึง Bitcoin นะครับในงานที่ชื่อว่า Talent Land Digital 2021 นะครับผมที่ลาตินอเมริกาเนาะก็เร็วๆนี้เลยนะครับผมซึ่งเขาได้ออกมาบอกนะครับผมว่าทองคำนั้นอ่ะมีจำกัดแล้วก็หายากเนาะสำหรับ Bitcoin เนี่ยเป็นสูตรทางคณิตศาสตร์ที่น่าทึ่งมากๆนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวคุณสตีฟเองเนี่ยผมไม่ได้ลงทุนในตัว Bitcoin นะแต่หมายถึงว่า Bitcoin เนี่ยมันจะอยู่กับเราอีกนานนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆสำหรับความคิดเห็นที่เขาได้พูดถึง Bitcoin นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเขาเคยได้พูดถึงว่า Bitcoin เนี่ยเป็น digital gold เนาะรวมถึงเป็นอะไรครับเป็นสมการทางคณิตศาสตร์ที่แบบน่าทึ่งแล้วก็มหัศจรรย์มากๆเลยนะครับผมสำหรับ Bitcoin นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ น่าสนใจนะครับผมที่ทางเจ้าของ co-founder Apple เนี่ยได้พูดถึง Bitcoin ในแง่นี้นะครับก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ก็หลังจากได้ข่าวนี้ออกมาก็ Bitcoin ก็ไม่ได้ขึ้นอะไรนะก็ยังนิ่งๆทรงๆอยู่นะครับผมนะ ต่อมานะครับผมมาดูในเรื่องเกี่ยวกับทาง Research กันบ้างเนาะของทาง Guardtime นะครับผมก็ได้ให้ข้อมูลเนาะที่น่าสนใจนะครับเขาได้บอกว่าตอนนี้การเร่งทำในเรื่องของ CBDC หรือว่าเงินสกุลดิจิตอลในแต่ละประเทศเนี่ยได้เร่งแบบสุดๆเลยนะครับผมซึ่งเหตุผลที่เร่งมากๆเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของการมาของตัวโควิดนั่นเองนะครับซึ่งปกติแล้ว CBDC เนี่ยมันอาจจะประมาณอีก5ปีนะกว่าที่จะมานะครับแต่ตอนนี้ ทางจีนถ้าเราสังเกตดูข่าวจีน ถูกใช้งานแล้วนะครับผมสำหรับตัวดิจิทัลหยวนของเขาเนาะซึ่งถือว่าเป็นการเร่งที่ค่อนข้าง รุนแรงมากๆเลยนะครับผมซึ่งเขาก็ได้ให้ข้อมูลที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมเกี่ยวกับเงินสกุลดิจิทัลเนาะบอกว่านะครับ ถ้าประเทศไหนเนี่ยที่สามารถที่จะปล่อยตัวเงินสกุลดิจิทัลออกมาได้ก่อนเนี่ยจะสามารถที่จะสร้างความแข็งแกร่งในเรื่องของการเงินของประเทศนั้นๆได้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้มีจำนวนกว่าประมาณสัก60กว่าประเทศนะในการที่จะศึกษาในการที่จะเร่งทำในเรื่องของตัว CBDC ให้มันเสร็จออกมาอยู่นะครับผมก็ถือว่าเป็นการแข่งขันกันที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเนาะซึ่งรวมถึงนะครับตอนนี้กำลังได้มีการศึกษาว่า CBDC เนี่ยมันจะมีความมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยเมื่อเทียบกับเงิน fiat แบบปกติอยู่หรือเปล่านะครับผมก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงสำหรับอนาคตของ CBDC นะครับซึ่งในไทยเองผมเห็นก็มีข่าวมีอะไรต่างๆที่กำลังพัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่องนะก็ต้องเอาใจช่วยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับน้องหมา Dogecoin กันบ้างนะครับคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะชื่นชอบเหรียญนี้อยู่นะครับผมซึ่งล่าสุดถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะDogecoin ก็เติบโตมากว่า 11% เลยนะครับผมซึ่งข่าวนี้เนาะเขาก็ได้ให้ข้อมูลบอกว่าDogecoin เนี่ยเติบโตมากว่า 8% เนาะหลังจากได้ทางคุณอีลอน มัสก์ได้ทวีตเกี่ยวกับ เหมือนในเรื่องเกี่ยวกับ payment อะไรต่างๆหรือว่าระบบจ่ายเงินที่จะเอามาใช้สำหรับตัวเหรียญ Dogecoin นั่นเองนะครับที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้เนาะซึ่งนะครับผมก็มีการตีกันค่อนข้างที่จะนัวเหมือนกันนะครับผมสำหรับ ทวิตเตอร์ทั้งหลายนะครับผมซึ่งล่าสุดนะคุณอีลอน มัสก์ก็ได้ออกมาบอกนะครับใน Twitter ของเขานะบอกว่าEthereum นะครับแล้วก็ Bitcoin เนี่ย คือเหมือนแบบ ใน base layer หรือว่า layer 1ของเขาเนี่ยทำงานที่แบบช้ามากๆนะครับผมรวมถึงมีค่า cost หรือว่ามีค่า gas fee ต่างๆที่มันแพงมากๆนะครับซึ่งจะไม่เหมือนกับ Dogecoin ที่ทำงานได้เร็วกว่าแล้วก็ถูกกว่านั่นเองนะครับผมซึ่งเขาก็มีการเถียงกันค่อนข้างที่จะเยอะเนาะของ บิตคอยนะครับผมในฝั่งของ Bitcoin ก็บอกว่าจริงๆแล้ว Bitcoin เนี่ยไอ้ base layer เนี่ยมันโอเคแล้วมันช้าอยู่แล้วแล้วก็ค่าแก๊สที่มัน high มากๆอยู่แล้วนะครับผมซึ่งแล้วยังไงต่อล่ะแต่ประเด็นคือมันมีความในเรื่องของความปลอดภัยมากๆนั่นเองซึ่ง Bitcoin เนี่ยมีมากกว่า 100,000 node นะครับ PayPal มีแค่1 node นะเขาก็พยายามแขวะนิดนึงนะเพราะว่าคุณอีลอน มัสก์เนี่ยก็เป็น ผู้ก่อตั้งเจ้าของเก่า PayPal นั่นเองนะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นตัว layer 1เนี่ยสำหรับผมก็คิดว่ามันเน้นในเรื่องของความปลอดภัยมากๆเนาะซึ่งสมมุติถ้าจะให้มันเร็วเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็ไปในเรื่องของตัว layer 2นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ layer 2ของตัว Bitcoin ก็มีในเรื่องของตัว Lightning Network ที่กำลังทำหรือว่าที่กำลังใช้งานอยู่ที่เอลซัลวาดอร์แล้วนั่นเองนะอันนั้นก็เร็วโอนก็ไปเลยนั่นเองปืดปาร์ตด้วยนั่นเองนะครับผมก็เขาก็คงมองว่าไม่อยากจะให้มาเปรียบเทียบกับ layer 1เนาะเพราะว่า layer 1ยังไงมันต้องเน้นความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับผมก็นะ อันนี้ก็ตีกันค่อนข้างนัวนะครับผมคนก็มาคอมเมนต์อะไรกันซัดกันอย่างหนักหน่วงนะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่ก็คงขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนั่นเองนะครับผมรวมถึงนะครับทาง Chainlink เนาะแต่ผมเข้าใจว่า Account นี้น่าจะเป็น Account แฟนคลับประมาณนั้นนะครับไม่ใช่ Official นะเขาได้เอามาบอกนะครับผมว่าจริงๆแล้ว Block Space หรือว่า Layer 1 ของ Chain ต่างๆเนี่ยที่มันช้าเนี่ยจุดประสงค์คือมันต้องการที่จะให้ตัวฮาร์ดแวร์อะไรต่างๆให้มันแบบให้มัน low เนาะแล้วก็มีความ decentralized ที่เยอะนะครับหรือว่ามีความปลอดภัยอะไรที่มันเยอะมันจะไม่ใช่ว่าเน้นในเรื่องของให้รวดเร็วอะไรทันใจอะไรแบบนั้นแต่จะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยสมมติถ้าต้องการให้มันเร็วมากๆเนี่ยก็ตอนนี้กำลังทำในเรื่องของตัว layer 2อยู่นะครับผมในการที่จะใช้ในเรื่องของ rollup ต่างๆนั่นเองนะซึ่งเขาก็ได้แปะลิงก์ของ Vitalik เอาไว้ด้วยนะครับผมที่ได้พูดถึงในกรณีของ rollup เนาะที่สามารถที่จะมาช่วย Ethereum ในการสเกลได้นั่นเองนะครับผมก็หลักการทำงานของ rollup เนี่ยก็เหมือนกับทางด่วนนะครับอันนี้พูดถึงอันนี้เป็นสมมติถ้าอันนี้เป็น layer แรกแล้วกันเนาะเป็น layer 1ที่โอเคโอนกันไปโอนกันมานี่แหละแต่ประเด็นคือเวลาที่โอนเนี่ยก็ ส่งเข้าไปใน layer 2หรือว่าอารมณ์เหมือนทางด่วนคือ layer 1เหมือนทางหลักนะครับเหมือนอารมณ์เส้นหลักนะครับผมเป็นถนนเส้นหลักใช่ไหมแล้วก็จะมีทางด่วนอยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งทางด่วนเนี่ยจะถูกกว่าเร็วกว่านั่นเองเวลาจะส่งทำธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยก็รวมเข้าไปอยู่ด้านบนแล้วก็ให้มัน ประมวลผลอยู่ด้านบนเป็นแถวๆนะครับผมเป็น rollup เป็น batch ด้วยเนาะหรือว่ารวมๆมาหลายๆธุรกรรมทีเดียวนะครับก็จะสามารถจะทำให้ทำธุรกรรมได้เร็วขึ้นแล้วก็ถูกลงนั่นเองพอทำเสร็จปุ๊บก็เอาส่งข้อมูลกลับมายัดไว้ใน layer 1นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นหลักการคร่าวๆเนาะซึ่งถ้าใครอยากจะเข้าไปอ่านของบล็อกของคุณ Vitalik ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับผมที่ vitalik.ca นั่นเองนะครับก็เขาก็ได้ให้ข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยเนาะที่บล็อกของเขานะครับมีข้อมูลอะไรหลายๆอย่างนะครับก็ลองเข้าไปศึกษาดูก็ได้นะสำหรับคนที่ต้องการที่จะศึกษานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นข้อมูลที่เอามาต่อกลับนะคุณอีลอน มัสก์นะครับผมว่าจริงๆแล้ว layer 1เนี่ยเขาเอาไว้ให้สำหรับความปลอดภัยกันนะครับผมแล้วก็ ไม่ได้เน้นในเรื่องของความเร็วอยู่แล้วนะครับผมนะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า layer 2ที่กำลังจะออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Square กันบ้างนะหรือว่าคุณแจ็คดอร์ซี่นั่นเองที่เป็นเจ้าของTwitter แล้วก็เจ้าของ Square นั่นเองนะครับผมซึ่งล่าสุดเขาได้ออกมาบอกนะว่าเขากำลังที่จะเริ่มทำเนาะในเรื่องของตัว อะไรอะ กระเป๋าเงินที่เอาไว้เก็บเหรียญต่างๆนะครับผมซึ่งอันนี้น่าจะเน้นตัว Bitcoin เนาะซึ่ง ข่าวที่เขาต้องการที่จะออกมาทำในเรื่องของ Wallet เนี่ยก็มีมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่อันนี้เขาก็ได้มาให้ข้อมูลเพิ่มที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ สิ่งที่เป็นไฮไลท์คืออันนี้ฮะเขาบอกว่าตัวกระเป๋าที่เขากำลังจะทำเนี่ยจะเป็นกระเป๋าที่ mobile friendly นะหรือว่าใช้งานกับตัวมือถือได้อย่างสบายๆเลยนะครับผมซึ่งมีอีกหนึ่งคำที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเขาได้บอกว่า assistant self custody นะครับผมหรือว่าอาจจะมีตัวช่วยเนาะในการที่จะสามารถที่จะให้ คนเนี่ยเข้ามาใช้งานได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีความรู้อะไรมากมายนักหรือว่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งถ้าเราเคยใช้ตัวกระเป๋า <coughs> โทษทีฮะซึ่งถ้าเราเคยใช้ตัวกระเป๋าอะไรต่างๆหรือว่า wallet Trezor Ledger ต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วคนที่ โอเคแหละคนแบบเราๆอาจจะใช้ได้นะครับ แต่ถ้าคนแก่ๆหรือว่าคนที่เขาไม่ค่อยรู้เรื่องคอมอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะงงๆได้นะครับผมการที่คุณแจ็คดอร์ซี่ได้ออกมาบอกว่ามี Assistant Self Custody ก็อาจจะทำให้การใช้งานต่างๆเนี่ยมัน friendly เพิ่มมากขึ้นเนาะซึ่งเขาก็ได้ต้องการที่จะให้มันเป็น global audience เลยนะครับผมหรือว่าใช้กันทั่วโลกเลยเนาะซึ่งก็น่าจะน่าสนใจดีเหมือนกันที่บริษัทใหญ่ๆขนาดนี้ซึ่งมีเม็ดเงินมีเทคโนโลยีอะไรที่มันเยอะมากๆเนี่ยจะมาทำตัวกระเป๋านะซึ่งเขาคงมองว่าในอนาคตเนี่ยตัว Bitcoin ยังไงก็ใช้กันทั่วโลกอยู่แล้ว แล้วก็การที่เขาทำกระเป๋าเนี่ยน่าจะสามารถที่จะทำให้เขาทำเงินได้อีกเยอะมหาศาลมากๆนะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงเนาะซึ่งถ้าเราเข้าดูข้อมูลเนี่ยทาง Square เนี่ยก็ถือ Bitcoin ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับรู้สึกว่าจะ 4,000-5,000 Bitcoin ประมาณนั้นนะครับผมก็ถือว่าคุณแจ็คดอร์ซี่เป็นแฟนตัวยงของ Bitcoin เลยก็ว่าได้นะครับต่อมานะครับผมมาดูในเรื่องของข่าวที่เกี่ยวกับ Cardano กันบ้างนะคิดว่าหลายๆคนน่าจะเป็นแฟนคลับ ADA นะครับผมซึ่งล่าสุดทางคลิปวิดีโอนะเป็นคลิปวิดีโอที่Cardano Foundation นะครับได้ออกมาบอกเนาะในเรื่องของว่าอีก 5 ปีเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของ เข้าไปในบริษัท 500 บริษัทเนาะหรือว่า Fortune 500 Company นะครับรวมถึงจะ target ในตัวแบงก์ต่างๆนะครับผมซึ่งก็สามารถที่จะเข้าไปดูในคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับก็มีข้อมูลที่ค่อนข้างน่าสนใจนะในช่องของCardano Foundation นะครับผมซึ่งก็เขาได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้เนาะว่าอยากจะให้มีการใช้งานเนี่ย 1,000 billion user นะครับผมรวมถึง บริษัทต่างๆที่เป็นชั้นนำของโลกเนาะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของ เข้าไปอยู่ในเป็นส่วนหนึ่งของทางระบบธนาคารนั่นเองนะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปดู คลิปวิดีโอนี้ได้จริงๆมีเยอะมากๆนะผมก็คงอันนี้ผมยังดูไม่หมดนะครับผมแต่ก็ คร่าวๆจากข่าวนี้ก็มีประมาณเท่านี้เนาะแต่ก็ถ้าใครอยากจะรู้ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆเชิงลึกเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูคลิปวิดีโอนี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับผมมาดูอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าสนใจกันบ้างเนาะคือก่อนหน้านี้ทาง Alpha เขาได้ปล่อยตัว Alpha Launchpad ออกมานะครับผมซึ่งจะสามารถที่จะให้เป็นพี่เลี้ยงแล้วกันเนาะในการที่จะคอย ให้คำปรึกษาหรือว่าบริษัทอะไรต่างๆหรือว่าโปรเจกต์อะไรต่างๆที่กำลังจะมาเปิดกับทาง Alpha นะครับผมซึ่งล่าสุดเนี่ยทางแอปหรือว่าทางโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Beta นะครับได้เปิดกับทาง Alpha Launchpad เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยเนาะสำหรับตัว Beta นะครับซึ่งถามว่า Beta เนี่ยทำอะไรนะครับผมก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ ทำในเรื่องของการให้เราสามารถที่จะเปิดสัญญาขายหรือว่า short ได้นั่นเองนะครับผมโดยการที่จะอารมณ์เหมือนเราสามารถจะทำเงินกับทางตลาดหรือว่าคริปโตที่มันราคาตกได้ด้วยนั่นเองอารมณ์เหมือนยืมมาขายอะครับผมเหมือนเราเปิดสัญญา short เปิดสัญญา long อะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งปกติแล้วการทำ short long เนี่ยในโลก CeFi หรือว่า Centralized Finance เนี่ยมันทำได้ง่ายอยู่แล้วเนาะก็คือมีให้เราได้ใช้งานอยู่แล้วแหละแต่ในโลก DeFi เนี่ยมันยังไม่มีนะครับผมซึ่งการที่มาของ Beta เนี่ยน่าจะทำให้ คนชื่นชอบนะในการที่จะใช้ short selling แบบ leverage นั่นเองนะครับผมก็คิดว่าการมาของ Beta น่าจะเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ค่อนข้างเจ๋งแล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ Twitter ของทาง Beta Finance นะครับผมก็มีหน้าตาแบบนี้นะแล้วก็เว็บไซต์เขาหน้าตาแบบนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเนาะในการที่สามารถที่จะกู้ยืมในการที่จะ short selling ได้นะครับผมก็นะรอติดตามกันดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงสำหรับโปรเจกต์แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นโปรเจกต์อีกหนึ่งโปรเจกต์ของคนไทยนะสำหรับ Beta นะครับเพราะว่าชื่อมันค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับ Alpha Alpha Beta ถูกต้องไหมครับผมก็นะเราจะตามกันดูต่อไปว่าโปรเจกต์นี้จะเป็นยังไงนะครับซึ่งก็ค่อนข้างน่าสนใจนะสำหรับตัว Alpha ที่เป็นโปรเจกต์ของคนไทย หรือว่าของคุณปันปันด้วยนั่นเองนะครับผมก็นะ รอติดตามกันดูต่อไปแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเค ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับผมขอประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเสื้อนะวันนี้สั่งได้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ จะส่งให้ในวันที่ 15 นี้เนาะสั่งได้ถึงวันนี้นะครับขอเวลาผลิต 4-5 วันนะครับผมแล้วก็จะรีบส่งให้เนาะก็ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปสั่งก็ นี่เลยฮะ สวยมากๆนะครับผมนะยังไงห้ามพลาดนะครับผมสำหรับเสื้อตัวนี้เนาะรวมถึงเพื่อนๆสามารถที่จะกดสั่งซื้อกาแฟเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ก็สามารถทำได้กดปุ่มจอยหรือว่ากดปุ่มลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกทุกท่านที่สนับสนุนช่องนี้นะครับจะพยายามทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้อย่างสม่ำเสมอนะครับโอเคก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ